เพชรธงชัยศิษย์เพชรมรกตนะครับวันนี้
มาครับนี่
นี่ก็
เพชรนาเกียรติเสียปูครับพี่น้องครับ
ไปซ้อมที่
นี่
มึงชัยวัฒน์บางมัดคลองตันนะครับ
เอารวด
ออสพิบูล
เอาเลยเอาเลยสูเก่าเราเป็นห้องเขาเป็นห้องครับพี่น้องครับมาเชียร์ครับพี่น้องครับมา
ดูเพชรธงชัยววังชัยเดิมแล้วครับ
นี่
อ่ะมงคลมงคล
ส่งท้ายกันมากนะครับคู่นี้ ดูนวมเราพี่น้องสังเกตนวม สามยกรู้กัน เพชรทั้งคู่ค่ะเพชรนาแกศิษย์เสี่ยผู้ดีแดง
มาเลย
เพชรธงชัย
ผมมีเงินมา
ศิษย์เพชรมรกตน้ำเงิน
ลงไปเลย
ยกที่หนึ่ง
โอ้
ชัยวันสมศรีค่ะที่ทำหน้าที่บนเวที
500 ลงไปเลย 500แล้วผมมีเงิน
ดูหุ่นสรีระก็คล้ายๆกันครับมวยคู่นี้รุ่นพี่อยู่ที่เพชรนาแกแหละครับ รุ่นน้องอยู่ที่เพชรธงชัย เอาละครับ
สามยกนะคะ
เพชรธงชัย
เพชรเจอเพชรเพชรกับเพชร
เพชรมรกต ชัยวัฒน์บางมัดคลองตันออสพิบูล
ไม่ต้องรอช้าครับเพราะว่าคู่มวยสามยกเนี่ย
เอาละครับพี่น้อง มา ยับซ้ายมาสวยครับเพชรนาแก
โอ้โห ซ้ายครับ
โอ้
โอ้เสียบครับเสียบ
ใจใหญ่กว่านะครับเพชรนาแก
เข้าอีกครับเข้าอีกครับ
โอ้ ยับขวาโอ้ เพชรธงชัยเพชรธงชัยหมด
โอ้ไม่
ครับจบเลยครับ
ต้องถึงสามยกเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
แกฉายชุดเดียวจบเลยครับ
ว่าอยากให้เสียโปะมาเดี๋ยวก็จะเศร้าจัดการเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดีใจครับพี่น้องเอาหน้าแก
โอ้ครับ
นะครับชนะครับชนะยกแรกครับผมขอบคุณมากครับ
โดนเข้าไปแล้ว
ยินดีด้วยครับ
ผมจวด
ยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
สุดยอด
เพชรนาแก
เพชรธงชัย
เต็มเต็มเลยครับ
โดนเยอะไปหน่อยครับ
ปิดท้ายครับเอกหญิงครับที่ไหนมายังครับ เซียนผมลาดควายก็ฝากไว้วันที่ 22